เอากินสบายดีซีวีไลน์
อ่ะสบายดีพ่อแม่พี่น้องมากินส้มนำกันมื้อนี้ส้มมักสตรอเบอรี่
ที่ถอกใส่จานก่อน
นี่ก็ส้มมะมะม่วงนำเด้อพ่อแม่พี่น้องมะม่วงแห้วละ
ใส่นี่ก่อนเอากิน
มามาเข้ามากินนำกัน
มีแจ่วอันนี้แจ่วน้ำปลาพี่น้องก็บ่ได้ใส่เผ็ดเด้ก็บ่ได้ใส่เผ็ดเด้ใส่บ่นิดหน่อย
ตามเพลตามเจ้าของเลย
ถาม
นึงกินผู้นึงไว้กินนำเนาะ
เอาบักพริกผงใส่จังน้อยก่อนใส่ไรบ่ได้เผ็ดบักพริก
เรื่องเพชรหมักอยู่แล้ว
บักพริกเจ้าของเองมันเผ็ดอยู่แล้ว
อืม
แจ่วน้ำปลาพี่น้องแจ่วน้ำปลาหวานใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาใส่ข้าวคั่วบักเผ็ดอันนี้ก็แม่นแจ่วปลาแดกอันปลาแดกกินสมโอ้ยเช็ดข้าวจี่ก่อนเอากล่องที่วิทย์ไปก่อน บิดไปหาแต่หัวหน้า
อืมมันบ่อาบน้ำบ่
สวัสดีพี่น้อง
แน่นอน
มันอาบอยู่ดอกน้ำเลยเช็ดข้าวจี่โค่นกินเนี่ยข้าวจี่ปิ้งเลยไผ่ไหมน้อยหนึ่งมากินข้าวจี่ใส่นมจี่วายนมไอ้นมกาหกแก้วข้าวจี่วายนม
อืม
เอ้ยมีแต่อยากจามมันนี่เป็นยังไงบ้าง
เขาเข้าตามวันเนี้ย
มวนเนาะ
อืม
ข้าวจี่ข้าวจี่ข้าวจี่ใส่นม
ก่อน
เอาข้าวจี่วายนมข้าวจี่วายนมพี่น้องข้อยมักกินข้าวจี่ใส่นม เอาหยัง
น้
น้ำเอาเด้อ
ำน้ำยอน้ำเย็น
กินแต่น้ำเย็นนะแห้งจางเลย
โอ้ยมีแห้งพ่อแม่พี่น้องซัมเมอร์มาฮอดได้ดีใจ
นะเดือนสามยังบ่ทันได้เบิด
<laughs>
บอกไปก่อน เดือนสี่วันที่สิบห้าเบิดกำหนดมัน April April fifteen
ต้นต้นไม้ต้นตอกมันกระป่งนะ
คงเยอะมันก็ตายนี่บ่บักไปคูปีนบ่ได้กิน
ดอกไม้ครับป่งลายเลยนะ
อืมนั่นแหละ มันสิบ่ได้กินนะแช่รี่ปีกายก็บ่ได้กินจักหน่วย มันตกหลา
เป็นปีกายหน้าจะยังฮักเนาะ
อันปีนี้เจะเห็นบ่หัวปีนี่มันบ่ได้ตกสนุกเห็นบ่ขอยย้านมันเอาบาดหลานี่นะขอยย้านอยู่อย่าไปฟังบางสิได้กินวางใหม่หั่นน่ะคันมันตกตัวปีเออมันเช่าเออดีโอเคอันนี้มันบ่ตกมันบ่ทันตกมันตกน้อยเดียวเทื่อเดียวสองเทื่อบ่ปีนี้นะก็ย้านเด้มันสิเอาบาดหลาบาดต้นมันน่ะแตงสร้างงอยปลายสิได้บัดนี้บักใหม่ก็บ่ได้กินบัดนี้บักใหม่จังซี่ราคาแพงนะพี่น้องก็จีบายนมกินบ่ได้เข้าตู้เย็นไว้มันบ่เน่านมเนี่ยบ่
บ่
ก็มักข้าวจี่ใส่นมพี่น้องนี่ก็กินอยู่ศูนย์ก็จะมากายเป๊ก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 กอดบาทบ่เนาะกอดบาทแล้วเนาะข้าวจี่บายนมเนาะก้อนละบาทก้อนละบาทอันนี้กะจีใหญ่เอามาใส่เอากะจีน้อยบ่ได้เอากะจีใหญ่มาใส่เอาไปหยอดทางเครื่องนี่ไว้
ก่อนระบายก็คือนึงเจ้าเงียงไปทางสองมันก็น้อย
ว่าเป็นแนวนี้เออ
โอ้แซ่บสม
กินได้มันจะต้มยางไว้ยางไม่แม่งเขาอัดไว้โอ้กินเบิดบ่กินหน่อยจะกินกินชมก่อนข้าวจี้ข้าวจี้ใช้นมจะกินมักสตรอเบอรี่กินสมมักสตรอเบอรี่พี่น้องเอา
อืมค่อย
โว้ยเนาะมันไม่ได้ให้ถือก็จะถือค่ะเอาชุดไปพูมาเด้อมาเด้อก็จะมันบ่หวานดอกมักสตรอเบอรี่มันส้มเนาะ
อืม
มันมีกาว่ามันบ่กินส้มมันกินส้มมักสตรอเบอรี่เขาเพิ่นมักแท้ล่ะเอ้าเขาบ่ได้สบายดีว่ะหยำด้วยว่ะ
ไปสบายดีก่อนละ
บ่ปากนะสบายดีพี่น้องชวนมากินส้มนำกันพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อจ้ามาเด้อสบายดีสวัสดีกินส้มนำกันส้มมักสตรอเบอรี่ลืมไปพี่น้องขอโทษเด้อหลาย
เบิ่งกินเบิ่งดูเปลี่ยน
กินได้ไหม
กินส้มมันทิมันอิ่มนะส้ม
ด็อกเตอร์ให้ขน้อยกินหมากสตรอเบอรี่หลายๆเตอร์ว่าเนาะสตรอเบอรี่แล้วก็หมากโม่แล้วก็หมากพิลาหมากหยังมังกรมังกรแพงได้พี่น้องพาวหนึ่งเก้าดอลแพงแท้หน่วยหนึ่งสิบดอลเลยเนาะ
อืม
สตรอเบอรี่ยังพอกินได้หมากโม่ก็พอกินได้
โอ้เดี๋ยวนี้ก็รอบหมดที่
ฮะ
สตรอเบอรี่ก็อยู่ในตลาดว่ามาแพง
ห้าดอลเนาะ
หกดอลขึ้นไป
จะน้อยมันก็บ่อึดดอกยามแลงมา
บางโมบ่บ่เคยเห็นหน่วยหนึ่งเก้าดอลปลาย
มันหน้าฝนจะน้อยยามแลงมันบ่อึดดอกเป็นเข่งเป็นเข่งออกมา
ก็มือแพงไปห้าหกดอลนี่
น้ำมือแหน่การครองชีพมันก็แพงดีแหละปกติเขาบ่ได้เสียทิกเสียภาษีเขาหลายทุกอย่างมันขึ้นเบิดทุกอย่างแท็กเงินเอาปีนี้ก็จะเป็นพันน่ะ
อืม
เป็นพันปีนี้มันพันปลายอีกครับส้มเพิ่นกินกับปลาปลาปลาแดกเนาะพอสั่งซื้อมา
แซ่บอ่ะ
เหม็น
อืมกินมัน
อืมไม่นี่แหละเขาบ่มักที่เขาเอาหยังใส่ปลาแดกข้าวผัดหอมชีสเบสโปโซได้เช่นทางอย่างนี้แหละเดี๋ยวนี้นะมันเบิดวันที่สามสิบไปพอไปเอาคลิปเอาเบิดวันที่สามสิบลายเส้นเดือนสามวันที่สามสิบจังเบิดทุกปี คือบ่เห็นบักจ่อยไปงานเนาะมื้อนี้เนาะ เนาะ
บ่ได้ไปมัน
อ่ะบ่ได้มันบ่
เขาพักนี่พัก
งาน birthday นะ
เส้นจิงเกอร์ผมไม่ยัง บ่ได้ถาม
งาน birthday มัน คันผู้ใดหายไปก็มีแต่ birthday นั่นแหละ บอกเขาบ่ขาดหรอกงาน ส้ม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 
คือจะกินส้มปลาน้อยซื้อ ของเวียดมากินลองเบิ่ง
แพงแพงนะ มันเสียดอน
มันมันมันสิหวานๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ทำบ่มักกินไหม ปลาแดกมันบ่เคยกินปลาแดก
แซ่บอยู่มันกินหวานบ่ค่อยได้ปานใด จ้ะ
ไปเผาอัดไม่เอาปลาแดกไม่ใช่
กินกับกินกับข้าวแซ่บอยู่ กินกับข้าวแซ่บนะ ข้าวเหนียวร้อนๆกัดบักพริกใส่น้ำโอ้ยคัก
มา มัก อ่ะ
ข้าวเหนียวร้อนๆเขาว่า
โอ้ยโนมาเต้นเนาะก็ตกตังเนาะ ผู้เฒ่านี่กินชมตัวนี้แหละเอา
ซุ่มแห้งก็บ่เก็บลงในข้าวนี่
เปล่า เก็บอย่างไรเนาะกินก่อน กินข้าวจี้บายนุ่มก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เปียกมักใหญ่หนึ่งนะ
อืม
เอาน้ำโคกหน่อยเด้อ
กินน้ำโคกบ่
Yeah. Yeah. Yes sir.
จัดให้ จัดให้ตามคำขอ เอา โอ้ขอโทษ โดนๆก็ยากเด้
มาตั้งพี่เด้ยังเห็นน่ะมันจักหนักมีหยังก็ว่า
น้ำนี่ก็ เออ โดนๆก็ยากจะนี่พ่อแม่พี่น้อง
Yeah,
แต่เป็นเบาหวานก็ยากคือกันเด้
บ่แล้ว
หน้าที่เขามาเอาไปเนี่ยเขาต้องบอกเขาเลยเนี่ยเขามา ลักเอาแบบนู้น
กินน้ำโคกกับข้าวจี้ ข้าวจี้ใส่นม สิปิ้งสิบ่ เฮ็ดทันได้บ่ เขาอยากพัก กินผัก
อุ้ย ผักมันคีบยาก เวลากินมันคีบยาก
อ้าว
เฮ้ยมันคีบบุที่ตอดมัน อืม
กินนี่ก็อิ่มนะตี้ข้อยก็ได้
อืม เสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
เอาเอง
อ้าวถูกกินอิ่มปิดกล้องก่อนเลย ตัวใดสิบห้าบ่
อืม
โอเคบ่
โอเคพี่น้อง
เขามาขอบใจแค่พี่พี่น้อง
กินข้าวจี่กับน้ำโค้ก อยู่ดีมีแฮงพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ อืม เดี๋ยวกันอย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจแน่ขอโทษขออภัยที่ว่าบางเทื่อก็ได้ลงบางเทื่อก็ไปลงคลิปเนี่ย มันมีเหตุการณ์ไปนำนะพี่น้องก็ได้บ่มีเวลาบางเทื่อก็ฝนตกอีหยังนี่แหละ ก็ได้บ่ได้ลงมันมื้อก็ได้ บางมื้อก็ได้ลงบางมื้อก็ได้ลงหลายมื้อมื้อก็ได้ลงน้อยนั่นแหละขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง อย่าลืมติดตามด้วยพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคนทุกคน ขอบคุณขอบใจบาย